Get ready for the next battle. Battle.
สวัสดีครับ วันนี้พบกับ VRG Playzone
ตีขอกาดสองใบ
แมตช์ระหว่าง Murakumo Yasuie และก็ Aqua Force ที่มีทุก วี อาร์ เชิญ
ทุกวีอาร์เลย
เชิญเลย ครบคนนี้ครบ
คนนี้จัดได้ว่าครบ
อืม
ไปหมดหน้าที่แล้ว
ไป
ค่าจ้างหมดแล้ว
เฮ้ยตี
อะ วันนี้อ่ะ เทค
โอ้ย
เทคไหนบนล่าง
แหลม
ล่างเลย
อ่าบนบอกว่ารอบเทิร์นยืนบวกห้าพัน อ่าส่วนเทคล่างตีฮิตเขาจะบายจั่ว
สาม
สามใบ
รับทราบ
ทะลุ
รับทราบ
อืมได้แค่นี้แหละ ไปก็ได้ขอกาดสองใบ
เช็คเลย
อุ้ยอุ้ยเริ่มก่อน
อ่าขอค่าสองใบไปเทคเรีย
ไลท์จั่วก่อน
เท่าไหร่
เทคเรียยืนแวนขอไม่
เทคเปิดห้า
ไม่แวน
หาเกียร์สามขึ้นมือหนึ่งใบ
รอ
สี่แปด
อ่ะไปนี้
สองได้
อ่ายืนหนึ่ง จะตีเรียนนี่แหละ
เฮ้ย บ้าละก่อน เออบ้าดิ
วันนี้คนจะเยอะหน่อยนะครับมันก็เลยจะเสียงอาจจะมียุ่งเหยิงนิดนึง
ถ้าหยิบจะต้องทิ้งมือหนึ่งใบ มัน
ส่วนตอนนี้ไอแมทที่เรากำลังถ่ายอยู่ทำไมมันไม่สนทนากันวะ
โอเค โอเคเทนจั่ว
คือคุยกันผ่านจิตเหรอ
สองหนึ่ง
ใช้พลังฟอร์สคุยกันเหรอสองคน
ไลท์ จั่วได้คุยคิว เมื่อไลท์เปิดห้า
บอด
ไล่ข้ามเลยอ่ะ
ไม่ใช่ปัญหาหรอกต่อ
หายาสุโอะขึ้นมือ
ไม่มีสับกองสลับ
หายาสุโอะขึ้นมือ
สอง ไปเลย
อ่ะไม่มีอะไรละแปดพันตีแวน
โอ้ ไม่กล้าไม่กล้าเข้ามา
ได้
เช็คโนทิก
พอพอพอ คนเปิดโลก
ผ่านเธอเลย
ไม่ใช่อะไรของมึงไปอย่างเดียวเลยใจเย็นยัง
ตายไป
คือคือไปดู
รีบ
คือก็ตกเลยแต่ว่า
เข้าไป
ไม่โหลด
กดเทคคนนี้
ฮะ
เลส
เกือบหมด
เรียกันตัว
บวกห้า
บวกห้าพันตัวนี้โดนเลสเป็นค่าคอร์สโซ
พัน
ไปซะ
บาร์หนึ่ง
บัตหนึ่ง
แต่มีโต๊ะอยู่นะ
ลุกหกหมื่น
โอเค
อายิโนโมโตะ
ไปโน่ ตกเลย
อ่าโอเคแบทเทิลเฟส
โอเค
สิบสี่สองหมื่นฮิตจะ คนนี้จะบูทฮิตจะโซบัสหนึ่งทิ้งมือหนึ่งหาเมลตอมชื่อต่างสองใบขึ้นเข้าเข้าอ่าขึ้นมือ
เท่าไหร่นะ
อันเดอร์บาร์
สิบสี่ยี่สิบ
ไป
ยี่สิบ
อืม
ยี่สิบไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้า
การ
คีออแวน
โอเค โซบัส
สองหกแวนยี่
ทิ้งมือหนึ่งใบ
เซอร์เซอร์
เสิร์ฟแมวตอมชื่อต่าง สองใบ
เท่าไหร่ อันนี้สอง
เดี๋ยวฉันว่าเงินสัปดาห์หน้าฉันฉันว่าต้องเก็บมาตังค์ซื้อโต๊ะแล้วล่ะ
อ่าเอาเอากาดขึ้นมาก่อนเอากาดขึ้นมาก่อน
อ๋อ
ดีๆอันนี้สองหก
อ่ะหมื่นแปด
แต่ว่าเงินสัปดาห์หน้าของฉันฉันต้องเอามาซื้อโต๊ะแล้วล่ะ
อ่า ห้าพันให้เกียรติสามกันเลย
โอเคผ่านละ
มันเลื่อนไง
เป็นจั่ว
ก็นั่นแหละจะไปซื้ออย่างนั้นอยู่
อืม
แล้วแต่มึงไงสับได้ก็ลาก่อน
อ๋อ
ไร
อืม
สับเจทีก็ลาก่อน
คอ
ตัวญี่ปุ่นก็พอๆสอง
ไม่มือตัวเอง
คอ
เจเน็ต
ตัวนี้บอกว่าถ้าเห็นมันอ่ะเห็นชื่อเดียวกันบน circle จะบวกห้าพันตลอดนะ
อืม
ยืนตัวละหมื่น
คอน เทคคอนตลอดเวลา
ใช่ตีข้างเก้าพัน
มือดีเกินไป
อ่ะมิดไปเลย
เช็คฮิวออกข้างได้ฮิว
อืม มา
หมื่นสองหมื่น
สี่ห้าหมื่น
สามหมื่น
โอเคปล่อย
อะไรไม่มีอะไร
พันเธอเลย
ตี
ส่วน
ว้าว
ตีเปล่า
ไร
ไอ้ต่อไม่สแมัชหน่อยอ่ะวันเนี้ย
มือไม่ค่อยดีมือไม่ดีเลย
อ่านี่กัด
มือยังไม่พอสแมัช
ลองไปแล้วกัดดี เดี๋ยว
ขออนุญาตขยับนิดนึงโอเค
เจ็ด ยี่สิบเจ็ด สี่สองห้าสองห้าเจ็ด
ถูกปะวะเอามันเถอะ อ่ะประมาณนี้ละ
สามแปด
เขาอยู่ที่ญี่ปุ่น
ห้าเจ็ดอ่าชิ้นนี้ก่อน
เทคแวนคาร์บาร์หนึ่ง
นี่เป็น
แถวหน้าบวกสามพัน
สามแปด
คือ
ขาด
สิบห้า อันนี้ตีเท่าไหร่กี่หมื่นนะ
ยืนหมื่นยืนหมื่น
ตีข้าง
ตาย
เฮ้ยโยนโยนโยน
ยี่สิบเอ็ด
ไม่กัด
ปักยู
หนึ่งฮิว
ดูได้
อืม
เจ็ด เจ็ด การพลังเจ็ด
วันนี้
สองห้าสองห้าเจ็ด
สองอืมแบบ
ดออแวน ได้จั่ว
ไม่ยืดเดียวมากระซิบผมเว้ย
สองหมื่นหก
มันอ่านการ์ตูนไปสักพักหนึ่งมันต้องกินผม
สามหมื่นเก้า
มันไม่ตุ่ม
อันนี้
มันไม่ตุ่มกูจะหรอแล้วกูก็ชี้กล้อง
นี้มีเลสสี่ใบ เข้าสู่
จั่ว
การหนึ่งใบ
วันหนึ่งมีทายโอกาสของสองใบ
มาละ
เดินจั่ว
แล้วก็
เชี่ยเอ้ยทำไมกูไม่ปาไปนั้นวะ
อาชาโทเค็นหนึ่งใบ
ไม่ช่างมันช่างมันไล
ชาโทเค็นบอกว่า
ไลผิดร่าง
จะปรับพลังกับ
ไล่ล่างสอง
ไลร่างสองแอ็กเซลสองได้จั่ว ลง
อืม
เปิดห้า
ลงคนนี้
สอง
คนนี้บอกว่า
สาม
รัฐบาลหนึ่ง
สี่ ห้าเอาเกรดสามเลยขึ้นมือ
ไปเยอะ
Yasuie
สองใบหรือต่ำกว่าได้
มาช้าไปหน่อย
แล้วคนนี้จะบวกหมื่น
ยาสุโอะมาแล้วเว้ย
คนนี้บอกว่า
เฮ้ยสุดยอด
มีชื่อเหมือนกัน
มะเร็ง
ทิ้งหนึ่งใบ
จะได้บวกหมื่น
ทิ้งใบนี้
ตัวนี้จะบวกคิด
ใบนี้ขึ้นมือ
มีทั้งสองตัวเลย ก็จะบวกหมื่นบวกคิด
คอหน้ากากเทคหน้ากากว่าเมื่อลง เอาการ์ดหนึ่งใบจากกองลง drop
สองหมื่นสาม
แล้วมันจะได้ชื่อเดียวกับ unit นั้น
สามหมื่นหก
เอาใบนี้ลง drop ตัวมันได้ชื่อเดียวกัน
อันนี้คีย์เดียวอันนี้สองคีย์สองคีย์
โอ้ย
อืม
เทคแวน พัดหนึ่ง คนนี้
สามหมื่นห้า
อ่ามาสิ
สามหมื่นแปด
ขอ
อืม
โดนทั้งตัวเริ่ม
สองคิ
ขอได้ตัวเดียว
สุด
มันเทียนขึ้น
ตัวนี้เห็นว่าถ้ามีชื่อเหมือนกันจะบวกห้าพัน
โอเค
แล้วก็จะไม่ตกเป็นเป้าหมายฝั่งตรงข้าม
อืม
โอเค แค่นี้แหละไม่ต้องเฟด
ไม่มี
โอเค
ยอดแม่วะเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเทคตัวนี้ก่อน แต่ตัวนี้บอกว่า
อ่าสามหมื่นสาม
เยี่ยม
ถ้ามี unit ที่มีชื่อกันที่มีชื่อเหมือนกันสองใบจะบวกห้าพัน
โอเค
หมื่นสาม
เฮ้ยชนะก่อนนะปาเด็กไปไว้รับวอร์นิ่ง
ยี่สิบห้าตีข้าง
เปิด
first check second check no trig
ตัดปะ
อ่าเนี่ยสามหมื่นสามสองที
อืม
หมื่นเก้าตีข้าง
จะขอสองหมื่นห้า โอเคผ่านเลย
ให้
สิบสี่ตีแวน
ที่มีอะไรป่ะ
ไม่มีอะไร
อากาศ
ไม่วะ
ไปเดียวพอ
ผ่านเธอเลย
คนลืม
ดอแรกดอดอจั่ว
จน อ่ะไล Excel สองจนหนึ่ง
ทำไมต่อเสียงเบาจังเลย
พอหนึ่ง
แบตเตอรี่หมดสินะ
สอง สามสกิลเปิดห้า
วันนี้ไปแข่งมานี่
ใช่
ตัวแทน
ใช้สมองได้
ใช้สมองเยอะไปหน่อย ตอนนี้สมองแบตหมด
ใช่
เฮ้ย ไม่เป็นไรแล้วต่ออย่างน้อยตอนนี้ถ้าถ้ามึงใช้พลังงานสมองทั้งหมดที่มีไว้ข้างล่างยังมีหมูกระทะให้มึงอยู่
ใช่กูหิวมากเลย
ยี่สิบสาม ขอสองหมื่น
อ่ะทำแล้วไม่ได้ก็ตีแล้ว
เข้าเลย
ยี่สิบแปด
โอเค เทคแวนจับเลส
แปด
ลบห้าพัน
ลบห้าพัน
ดาเมจ อ่าคิดบวกห้า
ยืนเจ็ดพัน
อ่ะสิบเจ็ดขอหมื่นห้า
เจ็ด ปล่อยปล่อยปล่อย no trigger
ตีแวนต่อ
โอเคโอกาส ผ่านเนาะ
อันนี้มีเลสสี่ใบที่เป็นเรียกาศบวกห้าพันเป็นสิบสาม
สกิลคนนี้เลยโซบัสหนึ่ง
สิบสามบูทแปด ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดแวนตีเท่าไหร่
กินเรียกาสองใบ
แวนตีถ้าเกิดเทคครบมันจะบวกหมื่นห้าบวกได้มีเกรดสามในโซบวกคีหนึ่ง
สุเรียคอคนนี้อีกใบ
โอเคบวกห้าบวกสอง อ่ะเท่าไหร่เอ่ยข้างยี่สิบเอ็ดข้างนี้เท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
เลยมา
อันนี้จะเป็นยี่สิบสี่
เมื่อกี้พี่
ถ้าเทคติด
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสี่
กินเล่นเลย
ใช่ใช่
ข้างนี้
อ๋อ
อันนี้เท่าไหร่
ครั้งนี้เทคครบไปเป็นสิบเก้า
อ่ะทีละใบนะ
เก้ายี่สิบเอ็ด
อืม
อ่ะข้างยี่สิบเอ็ดปล่อยก่อน
เนี่ยยี่สิบเอ็ด
โอเค
คนนี้บอกว่า
โอเคเทคคนนี้เลือกเรียกาดที่เป็นสองตัวสลับที่กันเลือกสองตัวนี้สลับที่
ใช้เหมือนการเริ่มเลยคาร์บัสสอง ชี้ยูนิตหนึ่งใบชี้คนนี้คนนี้จะบวกอีกสองหมื่น
โอเค อันนี้ตีสิบเก้า
ห้า
ใบเดิม
เก้ายี่สิบเจ็ด
คาร์บัสสอง
ขอหมื่นห้า
คนนี้บวกอีกสองหมื่น
ห้า หมื่นห้า
โอเค
ตอนนี้จะบวกไปทั้งหมดห้าหมื่น
ยี่ห้า
Revonn ตี
เอาเทคอันเดียวเป็นห้าหมื่น
อ่าเลสห้าบวกหมื่นห้าบวกได้มีเกรดสามโซบวกคีเทคคนนี้เมื่อแวนตี
หกหมื่นสามเจ็ดหมื่นสามเจ็ดหมื่นแปดสองคิ
ยี่ห้าขอหมื่นห้า
คาร์บัสหนึ่งลุก
ได้เลย
สองหมื่นเจ็ด
ไม่ขอหมื่น
สองหมื่นเจ็ด
สองคีสามได้
สองแดม
สองหมื่นเจ็ดชนอยู่
ใช่
หนึ่งได้
อืม
หนึ่งได้หนึ่งได้เข้า
หนึ่งได้
โอ้
หมดแวน
หนึ่ง สองพลังจั่วหนึ่ง สามโอเคสองคี
ไอ้กอนขี้เกียจอะไร
เอ่อ
เปิด
ห้า
เจ็ดหมื่นสาม
second no trig
โอเค
แล้ว
เจ็ดหมื่นสามไอ้นี่ได้ไป
อันนี้หมื่นเก้า
ห้า ห้าห้า
สามหมื่นสาม
อือหือ
สี่ห้า
หมื่นห้า โอเค
เกมไวว่ะ
อ่ะ
ฮะ
เกมไวว่ะกะไม่ได้
อันนี้สองหมื่นเก้า
ตาย
ไม่นะทะลุอย่างนั้นหรือ
โอเค
กะไม่ได้
ก็จบไปแล้วนะครับกับสำหรับ deck Yasuie นะครับ ไว้เจอกันที่ League of Legends นะครับ สามารถกดเข้าเกมไปเพื่อซื้อตัวละครได้ในราคา หกพันสามร้อย บาทนะครับนะ
เฮ้ย เราไม่ขายของให้เขาสิโว้ย
ไอ้เหี้ยกูเล่นแมนไม่ใช่เหรอว่าทำไมอยู่ดีมียาสุโอะวะ โอเคครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ